เห็นไหมคะว่าในในสถานการณ์แค่เรื่องการไปเปิดประตู อยากเปิดประตูเข้าห้องฝึก หรืออยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีกระบวนการหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นณเวลานั้นๆนะคะ มันยากมันเสียใจ มันอยากทำมันโกรธโมโหพยายาม อุ๊ย หน้าตาเปล่งประกายมีความหวังว่าจะทำได้ อุ๊ยแม่มาช่วยแล้ว ครูมาช่วยแล้วความรู้สึกจะหลากหลายมากนะคะ แล้วความรู้สึกหลากหลายเนี่ยแหละ เราสามารถขยายอารมณ์ให้เด็กๆเนาะสามารถขยายอารมณ์ ความรู้สึกอธิบาย สั้นๆ ให้น้องเข้าใจได้ โอ้มันยากจังเลยเนาะทำยังไงดี มามาช่วยกันเถอะ เดี๋ยวครูช่วยนะ ทำยังไงต่อดีคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อให้น้องเกิดกระบวนการคิด แต่ในขณะที่เกิดอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น เราก็ช่วยสะท้อนอารมณ์ขยายอารมณ์ให้น้องรับรู้อารมณ์เหล่านั้นได้ชัดเจนเนาะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.